Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
ก็ข อ กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีมิตรรักชาวสองล้อทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับตีสนมนะครับนี่มาวันนี้ ก็ชุดสีมาส่งแล้วนะครับผมนี่ เพิ่งมานะครับสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับผม
อืม
เสียดายเสียดายโกในเมื่อวานมา เพิ่งไอชุดสีเพิ่งมาเมื่อเมื่อกี้นี่เอง
จะกินแม่ป๊า
มา มาดูกันเลย
มันจะอะไรนะ
นี่เดี๋ยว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  อืม
ได้ยังมีอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืม นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
นี่นี่นะครับ นี่มาแล้วอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวลองแกะดูทีละชิ้นก่อนนะครับผม
อะไร มันมันจะอะไรนะป๊าป๊า จะอะไรนะอันนี้นะ
อันนี้เป็นบังโคลนหน้านะครับผม
ตั้งไว้นะจ๊ะ
ห่อมาอย่างดีเลยนะครับผม
ไว้มาจะแต่
ชิ้นแรกก็คือ บังโคลนหน้านะครับผม โอ้โห อย่างเนียนเลยครับผมทุกคน อืม อ่ะวางไว้ก่อน อ่า ชิ้นต่อไป อันนี้กระเป๋าข้างนะครับ มา
อ่าเดินเดินเดิน
เสียดายจริงๆโกในมาเมื่อวาน
แล้วยังเดิน
ชุดสีมายังไม่ถึง หรือว่าโกในจะมาถ่ายแม่ก็ได้นะ <laughs> นี่นะครับผมอืม
จะกินจะจ้ะอันนั้นหนึ่งจะป๋าอันนี้มาจะหนึ่งเหรอ อันนี้อันนี้
เมียนี่เหรอ สวยไหม
สวย
สวยไหมคะ นี่นะครับผม อ่า นี่เป็นท้าย อืม นี่นะครับผม โคตรเนียนเลย นี่ สุด ตัวนี้นะครับผม นี่ถังน้ำมัน อืม เฮ้ย อ๋อแกมีบางคน บางคนโซนิกแถมมาให้ผมด้วยนะครับผม นี่ ผมอันนี้จะเอามาใส่ตัววิกเตอร์นะครับผม แกแถมให้เลยแกบอกแกไม่เอาตังค์ มาเดี๋ยวเรามาดู ถังน้ำมันกันดีกว่านะครับผม อืม ห่อมาดีโพด <laughs>
จ๋า
บริการทุกระดับประทับใจ <laughs> นี่นะครับผม มาแล้วมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห อย่างสุดครับทุกคน อืมอย่างสุด มาแกะดู อืม อันนี้แกล้างถังให้ด้วยนะครับผมนี่นี่กล้องมาดูใกล้ๆ นี่นะครับผม ตอนไปขี้สนิมอย่างอันนี้เลย อันนี้แกล้างถังให้พร้อมเลยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมขึ้น Facebook แกให้นะครับเอ
ป้าป้าจับด้วยเอง
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมซุ้มโรงสีนะครับแกแกชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมขึ้นเฟซแกให้ซุ้มโรงสีนะครับผมก็ใครสนใจที่จะทำทรงทำสีครับก็ติดต่อไปที่ Facebook แกได้นะครับรับรองงาน ถูกใจแน่นอนครับผม นี่ราคา ไม่แพงด้วยนะครับผม เนี่ยก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณอีกทีนึงนะครับงานเนียนมากเลย นี่ ชอบครับชอบชอบชอบโอเคงั้นเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับผม
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking.
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับผม Let's go.
Ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆคือใส่ฝาถัง แล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกที่สว่างๆให้ดูกันนะครับผม ไป โอเคนะครับผมครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารอสติกเกอร์อยู่สติกเกอร์ติดยังไม่เสร็จตรงท้ายนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนียนอยู่นะผมว่าเงาวิ่งเลย แต่ว่ามันยังไม่ได้ติดลายตรงนี้นะครับผม แล้วก็เบาะมันต้องเป็นเบาะสีดำนะครับ ลองแล้วเมื่อกี้ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ดูในกล้องมันเหมือนสีน้ำเงินเลยนะครับผม แต่อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit, and I'm on it, honest, I'm gonna launch quick.
โอเคครับผมเดี๋ยวผมใส่ insert ให้ดูดูดีกว่านะครับผม
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks.
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass.